เป็นตอนที่โคตรสุด เป็นตอนที่โคตรเคารพนับถือใจทีมงานแมปป้าจัดๆคือมันเป็นตอนที่ไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มภาระงานให้กับตัวเองก็ได้ เพราะในเวอร์ชั่นต้นฉบับ มันก็ทำอธิบายออกมาให้คนดูรับรู้ได้อยู่แล้ว ถึงแม้มันอาจจะดูน่าเบื่อก็ตาม แต่ที่ทางทีมงานแมปป้าทำเขากลับทำให้ตอนที่มันดูคุยกันเนี่ย มันมีอะไรมากขึ้น ดูแล้วไม่น่าเบื่อ เพียงแต่ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจ แค่ย้อนกลับมาดูซ้ำอีกรอบ2รอบก็พอ เพราะมันจะใส่เนื้อหาอัดมาเต็มไปหมดในตอนนี้ แต่โดยรวมครับชอบ คือผมได้พูดไปตั้งแต่ในคลิปแกะตัวอย่างแล้วว่าในภาคโจโรล้างบางเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ผมสามารถคาดหวังกับทีมงานได้ เพราะมันเป็นหนึ่งในภาคที่ดูน่าเบื่อมากๆของ Jujutsu Kaisen ครับผมว่าหลายๆคนน่าจะเห็นด้วย ถึงแม้มันจะมีฉากสู้ก็ตามนะ แต่ว่าเนื้อหารายละเอียดอะแม่งยัดเข้ามาในภาคนี้เยอะเกินไป มันค่อยไปดีในภาคสุดท้ายเนาะภาคหน้าภาค final ที่เป็นการต่อสู้ที่ชินจูกุอะแต่ภาคโจโรล้างบางเนี่ยน่าเบื่อจะจัด แต่ทีมงานสามารถทำออกมาได้ดี เพราะงั้นผมโคตรคาดหวังฉากต่างๆในอนาคตอีกเยอะเลยอะไม่ว่าเป็นฉากยูจิต่อสู้กับฮิกุรุมะ ฉากกลางอาณาเขตของรุ่นพี่ฮาคาริที่ต่อสู้กับฮาจิเมะหรือแม้กระทั่งฉากตัวหล่อของผมได้ไปโชว์เทพในโคโรนีเซนไดอย่างยูตะคาดหวังได้เยอะจริงๆครับเอาจริงๆในตอนหน้าเนี่ยที่เป็นมากิต่อสู้กับตระกูลของตัวเองเนี่ยแม่งก็สามารถคาดหวังได้แล้วนะคือมันดีขนาดไหนเพื่อนคิดเอาผมพูดอวยมาจนผมยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยอะโอเคครับสวัสดีผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny ในคลิปนี้เนี่ยเป็นรายการอนิเมะปะทะมังงะกับ Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 3 นะครับอาจจะพูดไวพูดแรปนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะได้เข้าเนื้อหาสักทีนะก่อนไปรับชมคลิปกันอย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้เลยแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า NF Streaming แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจ เริ่มต้นเพียงแค่ 49 บาท ก็สนุกได้ทั้งหนัง เพลงและรายการต่างๆ ใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์ คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลา ครบจบในที่เดียว ลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ NF Streaming สิครับสำหรับในตอนนี้สิ่งแรกที่อยากอวยอยากเชียร์ก่อนเลยนะครับ นั่นคือกราฟิกการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องกฎของโจโรล้างบาง ซึ่งถ้าเพื่อนๆคิดว่าไอเอฟเฟกการอธิบายกฎดีแล้ว มันยังมีเนื้อหาอื่นๆที่ทางทีมงานใส่ใจเข้ามาอีก นั่นก็คือ process ความคิดของตัวละครหรือหน้าที่ของแต่ละคนนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นยูตะเนี่ยจะไปทำ1 2 3 4 เพื่อหาผลลัพธ์เป็นตัวที่ 5 นะ หรือยูจิเนี่ยจะไปทำ1 2 3 เพื่อได้ผลลัพธ์ตัวที่ 10 อะไรแบบเนี้ยคือตอนผมดูผมแบบเฮ้ยนี่มันงานคุณภาพเกินไปว่านี่มันงานที่ใส่แบบในเวอร์ชันโรงภาพยนตร์ได้เลยนะเว้ยคือก่อนหน้านี้น่าจะในตอนที่1นะผมได้พูดไว้ว่าไอตอนที่1กับตอนที่2อ่ะของ Jujutsu Kaisen อ่ะมันออกมาดีอยู่แล้วเพราะว่าทางทีมงานแมปป้าทำมาเพื่อเอาไปใส่ในเวอร์ชันโรงภาพยนตร์เพราะงั้นไอตอนที่ทำมาใส่ในโรงภาพยนตร์อ่ะมันย่อมต้องดีอยู่แล้วเพื่อรักษามาตรฐานความเป็นแบบภาพยนตร์ไม่ใช่ทีวีซีรีส์อนิเมะรายตอนนึกออกปะแต่พอเรามาเจอตอนที่3ไม่ว่ะมึงนี่มันคืองานคุณภาพระดับภาพยนตร์ที่ถูกย่อให้มาอยู่ในระดับแบบฉายทางทีวีทั่วไปให้กับเพื่อนๆได้ดู feel เดียวกันเหมือนกับเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยเพราะงั้นในมองส่วนตัวของผมนะครับจะบอกว่าผมอวยเกินจริงก็ได้นะ ผมรู้สึกว่า Jujutsu Kaisen 3 ตอนแรกนี้เนี่ยผมให้อยู่ในระดับเดียวกันกับเรื่องดาบพิฆาตอสูรของ UFO เลยครับไม่ว่าเป็นเรื่องงานภาพงานดีไซน์ต่างๆการใส่ใจรายละเอียดที่เราได้เห็นจิตวิญญาณของทั้งทีมงานตัวผู้กำกับรวมไปถึงเหล่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆคือมันสามารถสัมผัสได้เลยนะครับว่าพวกเขาใส่ใจและตั้งใจทำอนิเมะตัวนี้มากขนาดไหนเพราะตามที่ผมบอกไปว่ากฎรายละเอียดต่างๆที่ถูกอธิบายไว้ในตัวมังงะมันก็ทำให้เราเข้าใจได้แหละแต่ว่าเนื้อหามันเยอะมากๆซึ่งมันเป็นหนึ่งในช่วงที่ดูน่าเบื่อเหมือนกันครับแต่ตรงนี้ทางแมปป้าก็ตั้งใจปรับเปลี่ยนแก้ไขนิดหน่อยเพื่อให้พวกเราเนี่ยสามารถดูและเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นอันนี้เนี่ยขอเคารพพวกคุณจากใจจริงๆครับคือแม่งออกมาดีมากกูอวยในคลิปนี้มึงได้ยินแต่กูอวยอย่างเดียวคือแม่งดีจัดโอเคพูดถึงในส่วน part อวยไปเยอะแล้วเรามาดูถึง part ที่ต้องมีการอธิบายเพิ่มเติมบ้างครับจุดแรกนะครับที่ผมเจอนั่นคือคำล้อของเทนเกนคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวยูจิเนี่ยได้ถามว่าท่านเทนเกนครับทำไมท่านเทนเกนอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะเทนเกนเนี่ยก็ได้บอกไปว่าแหมถ้าเจ้าอยู่แบบข้าไปสัก500ปีเนี่ยเดี๋ยวเจ้าก็จะมีสภาพแบบนี้เองถึงแม้ข้าจะเป็นอมตะแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวข้านั้นจะไม่แก่คำพูดนี้ของเทนเกนเนี่ยเหมือนแอบเป็นการแซวเล่นๆแต่ในใจลึกถ้าใครอ่านภาคล่าสุดแม่งเหมือนเป็นคำสาปแช่งเบาๆเหมือนกันนะครับเพราะยูจิเนี่ยได้ใช้ชีวิตมาน่าจะประมาณ 1.5 ส่วน 10 ของสิ่งที่เทนเกนได้พูดมาไว้แล้วหมายความว่าถ้าเกิดเราเห็นยูจิมีอายุถึง500ปีจริงๆเนี่ยยูจิน่าจะมีสภาพไม่ต่างอะไรกับเทนเกนแบบนี้เหรอแล้วก็ช่วงต่อมานะครับจะเป็นช่วงที่เทนเกนเนี่ยขอให้มี2ใน3คนก็คือได้แก่ยูกิโจโซแล้วก็ยูตะนะครับ2ใน3คนนี้เนี่ยใครก็ได้ช่วยอยู่พิทักษ์เขาทีทำไมเทนเกนถึงมองข้าม3หน่ออย่างเมงุมิมากิและก็ยูจิไปล่ะคำตอบง่ายๆครับคือ3คนนี้เนี่ยมันยังดูไม่เท่าไหร่เลยถึงแม้ในอนาคตจะมี2ใน3คนนี้ที่จะเป็นเทพมากๆในวงการคุณไสยยกตัวอย่างเช่นมากิและก็ยูจิแต่ลืมนะครับในช่วงเวลานี้ยูจิยังไม่ได้พลังตื่นรู้เลยหรือแม้กระทั่งตัวมากิที่มีเทนโยจูบาคุเหมือนกับตัวโทจิเลยแต่เธอเนี่ยก็ยังไม่ได้ตื่นรู้เทียบเท่ากับโทจิแต่ก็นั่นแหละต่อให้ตัวมากิตื่นรู้จริงๆนะครับตัวเธอเนี่ยก็ยังไม่สามารถเป็นคู่มือให้กับเคนจาคุได้แต่ว่าถ้าเกิดเธออยากตบเคนจาคุได้เนี่ยเธอต้องมีอาวุธ2อย่างนั่นคือดาบฟันวิญญาณและก็หอกพลิกฟ้าครับถ้ามีอาวุธ2ชิ้นนี้เนี่ยผมคิดว่าคนที่มีเทนโยจูบาคุทางสายกายภาพสามารถตบผู้ใช้คุณไสยได้ทุกคนเลยนะต่อให้เป็นตัวอาจารย์โกโจในช่วงพีคๆผมก็คิดว่าสามารถต่อสู้ได้แบบใกล้เคียงเลยนะถึงแม้จะเอาชนะไม่ได้ก็ตามแต่ก็อยู่ในระดับที่เหนือความคาดหมายไปเยอะสำหรับพวกเทนโยจูบาคุสายกายภาพตื่นรู้นะครับต่อมานะครับนั่นคือต้นเหตุฮะเราจะเห็นว่าในเรื่องเนี่ยเทนเกนจะบอกไว้ว่าต้นเหตุของความชิบหาไม่เจอที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมาจาก2เหตุผลครับเหตุผลแรกนะครับตัวเทนเกนเนี่ยไม่ได้หลอมรวมกับร่างหล่อเลี้ยงดวงดาวหรือคือน้องโกเมนอามาไนนั่นเองแต่จริงตรงนี้เนี่ยเหมือนตัวยูกิก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะเว้ยเหมือนเจก็รู้ว่าในช่วงเวลานั้นน่ะมันมีร่างหล่อเลี้ยงดวงดาว2คนไม่ได้มีเพียงแค่ตัวอามาไนคนเดียวหรือว่าตัวเทนเกนมันงอแงไม่ยอมไปหล่อเลี้ยงเองหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับต้นเหตุที่2นะครับนั่นคือการปรากฏตัวของ2สิ่งที่เกิดขึ้นไล่ๆเลี่ยกันราวกับฟ้าประทานมาเหมือนอยากให้เกิดความชิบหาไม่เจอบนโลกมนุษย์สิ่งแรกคือตัวโทจิผู้ที่มีข้อผูกมัดสวรรค์ทางสายกายภาพไม่มีพลังเวทเลยนะครับถูกตัดออกจากวัฏจักรพลังเวทโดยสมบูรณ์แล้วอีกคนนึงนะครับนั่นคือตัวเกโท ผู้มีอาคมในการควบคุมวิญญาณคำสาปครับแต่เอาจริงๆตัวปัญหาหลักเนี่ยอาจจะไม่ใช่เกโทแต่คือตัวโทจิมากกว่าครับเพราะตามที่ตัวเทนเกนได้เล่าไว้ครับว่าตัวเขาร่างหล่อเลี้ยงดวงดาวและผู้ถือครองดวงตาด้วยกันเนี่ยทั้ง3สิ่งเนี่ยครับเหมือนถูกผูกพันกันด้วยกรรมเก่าครับก็คือจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันเพราะงั้นในช่วงที่เทนเกนเล่าถึงวีรกรรมของเคนจาคุที่พี่แกเนี่ยเคยจัดการกับผู้ถือครองดวงตาด้วยกันแล้วก็ร่างหล่อเลี้ยงดวงดาวไปแล้วเนี่ยพอถึงเวลาจริงๆมันก็ปรากฏขึ้นมาแบบฉับพลันเหมือนกันครับหมายว่าถ้าเกิดไม่ใช่ตัวโทจิที่มีข้อผูกมัดแห่งสวรรค์ที่ถูกตัดขาดออกจากพลังเวทไปเลยจริงๆเนี่ยคงไม่สามารถตัดห่วงโซ่บ่วงกรรมนี้ได้ครับเพราะงั้นตัวโทจิเนี่ยก็เลยเหมือนเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเหมือนกันครับแล้วทีนี้ทำไมตัวเคนจาคุถึงต้องการหลอมรวมคนญี่ปุ่นเข้ากับตัวเทนเกนด้วยล่ะคำตอบไม่ง่ายเลยนะครับที่มันถูกเฉลยในท้ายเรื่องเลยนะเหมือนจะเป็นเหตุผลที่ยิ่งใหญ่แต่จริงๆก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่คิดคำตอบง่ายๆคือกูอยากรู้แค่นี้เลยครับดูแล้วเหมือนอาจารย์เกเกะกวนปะคือเขียนเนื้อเรื่องมาตั้งนานเหมือนเคนจาคุแม่งแบบจะต้องมีจุดประสงค์ยิ่งใหญ่อะไรแน่ๆอยากเห็นมนุษย์หลอมรวมกับเทนเกนคือกูอยากรู้ว่าพอมนุษย์หลอมรวมกับเทนเกนเนี่ยมันจะเกิดเป็นวิญญาณคำสาปที่ตัวใหญ่ขนาดไหน feel เหมือนแบบเราอยากรู้ว่าถ้าเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลมมันจะเกิดอะไรขึ้นคือก็รู้แหละว่ามันอาจจะเจ็บก็อยากรู้ไงว่าเจ็บมากไหมเจ็บถึงขนาดว่าโอ๊ยรู้สึกปวดหรือว่าแบบได้แผลกลับมาอะไรประมาณนี้เลยซึ่งเนี่ยคือสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมรู้สึกว่าแบบกูตามอ่านอะไรอยู่เนี่ยในช่วงเวลานั้นเลยนะคือนึกว่ามันจะมีเหตุผลที่ดูยิ่งใหญ่กว่านี้ไงแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่อยากรู้อยากเห็นนะครับต่อมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้แม่งออกแนวเป็นมีมด้วยซ้ำนะครับนั่นคืออาจารย์โกโจเองฮะวิธีการจะปลดปล่อยอาจารย์โกโจเนี่ยเทนเกนได้เล่าไว้แล้วนะครับอาจจะต้องใช้หอกพลิกฟ้าหรือเชือกสีนิลซึ่งทั้งสองสิ่งนั้นได้ถูกโกโจทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่งเอ้ยเป็นคนตัดหนทางในการช่วยตัวเองแบบจัดๆเลยนะแต่ว่าในความมืดเนี่ยก็ย่อมมีแสงสว่างครับเรียกว่าเป็นโชคดีของโกโจก็แล้วกันเพราะผู้ใช้คุณไสยคนนี้เนี่ยดันเผลอไปทำสัญญากับเคนจาคุไว้เหมือนกันก็เลยมาตื่นขึ้นในช่วงเวลาโจรดลล้างบางพอดีนั่นคือผู้ใช้คุณไสยจากยุค 1,000 ปีก่อนก็คือยุคเดียวกันกับสุคุนะเลยครับตัวเธอเนี่ยคือนางฟ้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิงสถิตอยู่ในร่างของฮานะโดยตัวเธอนั้นมีอาคมในการลบล้างอาคมทุกตัวครับ feel เหมือนใช้หอกพลิกฟ้าหรือเชือกสีนิลนั่นแหละประมาณนั้นฮะแล้วก็ต่อมานะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะนั่นคือฉากลากันของยูจิกับโจโซคือมันเป็นฉากที่เหมือนยูจิก็อยากจะเรียกพี่นะเว้ยแต่ก็คงยังเรียกได้ไม่เต็มปากเพราะยังไม่ชินสักเท่าไหร่แต่เราก็จะเห็นจากสีหน้าของทั้งสองคนได้นะครับว่าเขาเนี่ยดูมีความเป็นห่วงเป็นใยกันมากเลยนะแล้วก็มาถึงฉากสุดท้ายของตอนที่มีการแนะนำผู้ใช้คุณไสยที่พลังเพิ่งตื่นขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับที่มีชื่อว่าทาคาบะผมบอกเลยนะครับว่าผู้ใช้คุณไสยคนนี้เนี่ยมีอาคมที่โคตรโหดมากชนิดที่ว่าถ้าเกิดพี่แกใช้อาคมตัวเองเป็นและใช้ได้ 100% นะอาจารย์โกโจกับสุคุนะเทียบไม่ติดเลยครับน่าจะเป็นตัวละครที่ผมยกให้มีอาคมที่เก่งที่สุดภายในเรื่องและยกให้เป็นอาคมอันดับหนึ่งเลยนะเพราะมันโกงขนาดนั้นจริงๆครับอันนี้เราพูดถึงในกรณีที่แบบใช้ได้ 100%ไม่ติดเงื่อนไขอะไรแบบที่ตัวใจเก๋ๆมักชอบจะ nerf ตัวละครอะไรแบบเนี้ยนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ได้มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงและแก้ไขรวมไปถึงการอธิบายฉากต่างๆเพิ่มเติมในอนิเมะ Jujutsu Kaisen ภาคที่ 3 ตอนที่ 3 ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เป็นไงบ้างครับผมชอบกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยเอาว่าเพื่อนๆได้ไปดูตอนนี้มาแล้วคิดเห็นไงบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่